แล้วก็ TPS นั่งเล่นออดิชั่นกันอยู่นะครับวันนี้เราไปดูการข้าผวันของ TPS กันเป็นอะไรใช่ไหมโคแซกแง่แซกเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังซีนอยู่เว้ยมันยากกว่าพูอ่ะมันต้องล,ลอย้ยกดไม่ลงบอกแล้วควงไม่ไม่กลัวมึงไม่โด่

ไปนะนักกูจะโลไม่เนี่ยอยู่บ้านกูหมดทุกคนนะนี่เออโทรชวนิเทศด้วยเออแล้วมึงเนี่ยนี่ไม่มิดเลยใช่เออไม่เคยว่ามึงรีบมาแล้วเขารอมึงเอาอยู่เหนื่อยยิ่จะไปแล้วเนี่ยโทรชวนิเทศด้วยรีบมาปะกระจอกว่าอันเจาะเฮียอะไรกูไม่มีดเฮียอะไรเลยกูเล่นได้แล้วนะกูเล่นได้แล้วแต่กูไม่ได้มิดเลย ตัวว่ะเฮ้ยคนตัวโอ้โหโอ้โหมึงไปละไปปัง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 ไปมันเว้ยป้าหายหมดเออ รู้สึกไงครับเดี๋ยวไปทำนตกกันโอ้เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากแล้ววันนี้เยี่ยมยอดเหรอครับเห็นตอนนั้นบอกไม่ชอบเลยวันนี้มีใครมาเขับใช่ไหมวันนี้ไม่มีครับโอ้ไม่ร้อนเหรอครับไม่ร้อนเหรอครับวันนี้ก็ร้อนอยู่นิดหน่อยแล้วไปทำไมครับชอบครับชอบก็คือต้องไปใช่ไหมครับไปน้ำตกไหนครับตาหลวงครับแต่ไม่มีใครไปเนี่ยครับจะไปก็ไปคนเดียวแล้วครับเนาะไปโอ้ยงั้นก็ไปคนเดียวแล้วกันะครับ เดี๋ยวฮาไปคับครับ,บ,รบชื่ออะไรครับขับพูดเมื่อก,กี้เนาะออมึงโง่เปล่าเออจะไปไหนครับเนี่ยแต่งตัวเนี่ยไม่รู้ไม่รู้แล้วไปทำไมครับกูไม่รู้มึงรู้อะไรมัร้งครับเนี่ยไปไ,ไหน,นไหายไปไนไอ้กูกไม่รู้กูมเมา <c oughs> อ่ะ <c oughs> อัปเปอรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่อ่าตกศิลาเพชรกันไม่รู้ว่าทุกคนเป็นยังไงดูท่ามันดูท่าอะไรกันเนี่ย ถ้าโห่ไงเทพท้าโห่โครับโอ้ทุกคนพร้อมครับวันนี้ต้องสนุกกว่าวันพรุ่งนี้แน่นอนเทไปไหนวะเอาตัวท่านสองตัวเรามาพองตายพอดี <c oughs> โอเคครับเราไปเจอกันว่าวันนี้ทีพีเอสเราเราพไไร้อมกันไนกิจกรรมอะไรกันนะครับเดี๋ยวดูกันโอเคครับ ใหญ่มากแถวนี้ปั๊มน้ำมันได้เหรอมือ่อสัครับไม่เคยเห็นเลยครับมาต้นไหนอ่ะปั๊มโคตรใหม่เลยมึงดูดิอุปกรณ์เก่านี่มันทำพัฒนาไงเออมีแจ๊ดด้วยเลยพัฒนาเรารวยขึ้นเไยทำปั๊มแล้วรวยขึ้นดูเองไมงขับรถไปเที่ยวสุตูแคบรถสีแดงโคตรนี้่เลยผมไม่ได้ขับผมเป็นคนซ้อนครับเหรอครับซ้อนแล้วทำอะไรมาครับบ้าอย่างนี้อย่างเดียวเลยนี้อย่างเดียวเลยนี้อย่างเดียวเลยท่าอะไรครับเนี่ยท่าทีครับโอ้ใครคิดว่าเป็นท่าเนี่ย พีวนคนนีัน,ะนจะหล่อมากเลยจริงเหรอครับโอ้โห ตอนนี้เราถึงแล้วถึงแล้วไปจากกบฏตลอดไม่จะเสียดลังไปไหนอ่ะเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันโอเคฮะขึ้นบันไดดูนู่นบันไดดูบันไดยิงเกียร์หนตามพัดสันนั่นหรือว่าตัวจะเจ้าเหรอถึงแล้วอ่ะโอเคครับมาสเตอร์ครับเดี๋ยวเออทำกิจกรรมที่หนึ่งกันวิ่งแข่งขึ้นภูเขาโกเตอร์ครับนนี่ึงสกูะขึ้นบันไดกันครับโอเคพยายามตัดเต้นเพลงอีก ปเด้เขาปล่อยแล้วตอปล่ยยเนลไม่ค่เกียนอะอ่าอปล่อยมันไปมันคิดว่ามันทำแล้วมันสบายใจเอ้ยปมั้งเถอะต่อไปตาเราครับเต่าครับ เฮ้ยเฮ้ยไปดิอ่ายังอีกยาวไกลครับยาวไกลเลยยอดนี่กูต้องดูกล้องไปด้วยนั่นเนี่ยเพืคุยหน่อยมันไกลเฉยไม่ถึงโอ๊ยจะบอกว่าน่ามาเที่ยวมากครับตกศิลปาเทศมาเดินครับลงล่างทางขาดรู้สึกว่าลมลมเลื่อนแล้ว เอกันต่อไปกันตาอโอ้พี่หลบเที่ยวพี่มีปัญหามีบันไดโยคุขึ้นมาเกือบตายเดี๋ยวให้กูลงไปมึงจะทำมามีบันไดมีบันไดไหนไหนบันไดบันไดแดี๋ยดตากรเม่อร์ไปนิ่งเคยนิ่งละเขากะให้คนมาเที่ยวตายโคตรชันครับชันครับแต่เดี๋ยวเมื่อไหร่กูจะเห็นข้างล่างครับ แล้วโอ้โหตรงนี้ไม่มีลาวจับนะครับดูไอ้นั่นกำังไปแล้วมือท่าอะไรครับเนี่ยตามมาขับกล้องมึงไหวป่ะกูก็ระบาดหนักอยู่เหมือนไงมาดูครับไหนครับแข็งแรงบ้างคุณมาโอ้โหกูคิดติดจริงๆมาทางนี้ลงเทียครับถ้าเดี๋ยวมึงเต้กับกูเป็นจบครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีตอนที่เราลงไปข้างล่างแล้วกันครับโอเคแล้งเดี๋อีกไกลครับ ให้ตากล้องมันเดินอย่างสะดวกล้ันอ่าเ้ตั้นหรเปล่าอน่เงนี้อนีมืนจะดีกว่าเฮ้ทามขึ้นครับไว้ห้นั้นนะมันอคนละาง้างหน่อชอบมัน ແລະຕົງທາງ